สวัสดีจ้าพี่น้อง กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กระถินน้อยก็มาพร้อมกับเมนูตำหน่อไม้กุ้งสดจ้า ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะปอกกุ้งก่อนเนาะ อันดับแรกเราก็เอากุ้งมาปอกเปลือกออกให้หมดเลยจ้า เด็ดหัวถิ่มเลยเด้อ หลังจากนั้นกระถินน้อยก็เอาไม้จิ้มแข้วหรือว่าไม้จิ้มฟันนี่ล่ะค่ะ มาจิ้มตรงกลางหลังมัน ดึงเส้นหลังออกเนาะจ้ะ นี่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นกระถินน้อยก็เอากุ้งไปล้างน้ำสะอาด แล้วก็มาแช่น้ำโซดาอีกรอบนึงค่ะ เพื่อความกรุบกรอบเด้งดึงนะคะ แล้วก็นอกน้ำแข็งลงไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้มจ้ะ กระถินน้อยต้มเรียบร้อย หน่อไม้ไปหามาเองจากภูเขานะคะ จากเทือกเขาหิมาลัย เฮาก็เอามาหั่นเป็นตอนน้อยตอนใหญ่ตามใจชอบของเฮาเลยจ้า ระหว่างที่เฮ็ดก็มีเสียงฝนตกนิดหน่อย อันนี้เอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อจ้าพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว แซ่บขนาด มาถึงขั้นตอนการตำเลยค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปหนึ่งงิ้ม ใส่บักพริกแห้ง ใส่บักพริกสด ความเผ็ดก็ตามมักของเฮาเลยเด้อค่ะเด้อ หนึ่งงิ้มแปลว่าหนึ่งกลีบค่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดนาดำนาแล้วไปน้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักถั่วฝักยาวจ้ะ เด็ดๆ หวดลงไปเลยจ้ะ ตำบักถั่วกระถินน้อยบ่ค่อยมักใช้มีดหั่นเด้อจ้ะพี่น้อง กระถินน้อยว่าเด็ดจั่งซี้มันจั่งแบบแซ่บจ้ะ เว้าบ่ค่อยชัดปานใดเด้อค่ะ เจ็บปาก ปากเป็นแผล พอเราตำบักถั่วพอบุบๆ แล้ว ก็สิถึงขั้นตอนของการเริ่มใส่เครื่องเคียงแล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ ขั้นตอนแรกใส่บักเขือเคียลงไปเลยค่ะ บักเขือเทศ ช่วงนี้บักเขือเทศหน่วยน้อยๆ มันบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าหมดฤดูกาลมันหรือเปล่าเนาะ ก็ใส่บักเขือเทศธรรมดาทั่วไป อันนี้บักนาวเก็บมาสดๆ จากต้นเลยจ้า บีบจวดลงไปเลย การปรุงรส โอ้ย เว้าบ่ชัด การปรุงรสชาติขึ้นอยู่กับความมักของแต่ละคนเด้อจ้ะ กระถินน้อยสิมักรสชาติแบบออกนัวๆ มีเปรี้ยวนิดๆ เนาะ ผู้ใดมักหวานก็สามารถใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มก็ได้ค่ะ ใส่บักนาว แต่ว่าผงนัวอย่าให้ขาดค่ะ สูตรนี้ผงนัวต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ น้ำปลานิดหน่อย อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองเด้อค่ะพี่น้อง กระถินน้อยจะใส่แทนอันน้ำตาลเนาะ แล้วก็ให้ตำมันมีน้ำหลายขึ้น อันนี้ก็เป็นปลาแดกนัวๆตวงๆนะคะ ใส่ยี่ห้อใดก็ได้ตามใจชอบจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ยั่วส่วนผสมต่างๆของเราให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อก็เป็นคิดฮอดอยู่เดะค่ะ แต่ว่าโอ๊ยช่วงนี้กระถินน้อยแล้วเป็นยุ่งๆยากๆจักหน่อยค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่ก็ซิมค่ะ ถ้าซิมรสชาติที่เราพึงพอใจแล้ว จากนั้นเราก็เอากุ้งสดที่เราแช่ไว้ แล้วก็หน่อไม้ที่เราหั่นไว้มาลงเลยค่ะ มื้อนี้ตำอ๊อจ้อพอได้กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดกินนำ ตำน้อยๆ อ๊อจ้อแอ๊ะแจ๊ะ 5 บาท 10 บาท แล้วก็ใส่กุ้งใส่หน่อไม้ใส่ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน มันบ่ได้ยากดอกค่ะวิธีการ แต่ว่ากระถินน้อยก็อยากมาตำสู่กินเนาะ ตอนแรกว่าจะตำกินเล่นๆผู้เดียวอะค่ะ แต่ว่าคิดฮอดก็เลยถ่ายคลิปลงกันนะซั้นดอก ถ้าเราคนเราโคเลให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นจ้าพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อจ้า ไผจะกินนำกระถินน้อย คนคักคนแหน่คนแท้คนว่า <laughs> คนอ้างพี่อ้างน้อง ทีนี้ก็เทลงถาดเลยค่ะ จัดผักตามใจชอบเนาะ ใส่อันนั้นแน่ อันนี้แน่ ช่วงนี้หน่อไม้หลายค่ะพี่น้อง ไปขุดหน่อไม้มาตำกินเด้อแซ่บแซ่บ แต่กี้ก็กินบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่าก็พอได้รู้จักได้เริ่มกินแล้วก็เป็นแซ่บติดใจค่ะ อันนี้กระถินน้อยก็จะแบบเสริมเครื่องเคียงแบบกรุบกริบ เป็นหนวดหมึกลวกนะคะ ใส่ลงไปเนาะ กินให้มันแซ่บเข้ากันจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ ตำหน่อไม้กุ้งสดเนาะค่ะ มาเด้อผู้ใดสิกินกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวไปซอยตำก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย